ที่เปลี่ยนไปคือเวลา แต่ที่เปลี่ยนทุกเวลาคือใจคน สวัสดีค่ะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel เนาะค่ะ มาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจ แอดก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเป็นประจำเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีเลขลับเฉพาะวงในมาแล้วหนุ่มเหนือนะคะ ผู้ใดที่รอเลขเด่นแอดลือลั่น และอาจารย์โกย บ้านไร่เนาะค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องคะเตรียมปากกาสมุด มาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะ มาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์โกย บ้านไร่เนาะค่ะพี่น้อง บนเพิ่นกะให้เด่นมาที่ 3 และ 6 เนาะค่ะ สุดเจาะของเพิ่นกะ 31 34 38 39 61 64 65 67 3 ตัวเนาะค่ะ 531 539 และ 561 เนาะค่ะ ล่างเด่นที่ 9 และ 3 เนาะค่ะ 91 95 96 98 30 35 38 และ 39 เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมจดแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา57เนาะค่ะ แต่แอดก็บ่ได้นำมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ เพิ่นก็ให้สายวิ่งมาที่ 5 และ 6 เนาะค่ะ จุดเจาะของเพิ่นก็57 58 59 67 68 และ 69 เนาะค่ะ งวดนี้แอดมักเด้อค่ะ 68 เนาะค่ะ มักส่วนตัวเนาะค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางเลขลับเฉพาะวงในเนาะค่ะพี่น้อง 1 มีนาคม 2565 บนและล่างเด้อค่ะ 08 09 18 และ 19 เนาะค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางเลขเด็ดมาแดงเนาะค่ะพี่น้อง เลขดังสลาก 5 ภาคเนาะค่ะ เด่นของเพื่อนกับ 89 65 28 38 37 67 25 31 14 และ 85 เนาะค่ะ ใบนี้เป็นใบแนวทางของคนคอหวยเด้อค่ะ วัดใจบนเนาะค่ะ ชุดเจาะของเพื่อนก็27 25 37 35 3 ตัวเด่น 327 325 537 และ 725 เนาะค่ะ ตัวเน้นของเพื่อนก็23 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ตรงจุดแดงๆตรงกลางนั่นเนาะค่ะเนาะ ตัวเล็กๆเนาะค่ะ พี่น้องก็จดไว้เด้อค่ะสำหรับใบนี้ก็เป็นใบสรุปล่างของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ให้เด่นมาที่ 67 63 87 83 และ 96 เนาะค่ะ อยู่ตรงกลางเนาะค่ะ จุดเขียวๆเนาะค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางของควายนำโชคเนาะค่ะ แนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ บนและล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 48 41 42 และ 49 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดหนึ่งวิภาคเนาะค่ะ บนตรงๆ 698 2 ตัว 98 ล่างตรงๆ 38 วิ่งบนและล่างที่ 8 เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดหนึ่งเนาะค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางของหนุ่มนาว่าเนาะค่ะ สรุปบน 1 เดือน 3 65 เนาะค่ะ 35 39 45 และ 49 เด้อพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางชุดเน้นของแอดสวนแตงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นก็คือ 372 739 382 ชุดเจาะ2ตัว 72 82 และ 38 เนาะค่ะ ไปตามต่อสำหรับใบแนวทางของแอดลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าชุดเต็มเนาะค่ะ57งวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็มาเบิ่งชุดตัดของเพิ่นเนาะค่ะ54 64 25 65 58 และ 68 เนาะค่ะ เด่นบนได้ล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สามหางล่างเน้นๆเนาะค่ะ 39 73 และ 79 เนาะค่ะพี่น้องสิมาอีกบ่เนาะพี่น้อง 7997 เนาะค่ะ กะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดหนุ่มเหนือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่รอคอยเนาะค่ะ 3 ตัวเด่นเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นกะให้วิ่งรูดที่ 4 และ 5 เนาะค่ะ ฟันที่ 53 2 ตัวเนาะค่ะ จับวินเล่นกะ 4 9 1 3 และ 5 เนาะค่ะ ชุดเจาะของเพิ่นกะ 41 43 49 51 53 และ 59 3 ตัวเด่น 149 153 และ 154 เนาะค่ะพี่น้องอย่าลืม ไปหาลอตเตอรี่ไว้กันเด้อค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อค่ะ สำหรับงวดนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง โชคดีเฮงๆมั่นๆเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ